เฮ้ย เคยไหมแอบส่องชีวิตเพื่อนในโซเชียล แล้วใจมันหวิวๆ เหมือนตัวเองกำลังตกขบวน อายุ 20 กว่าๆ เนี่ย เป็นวัยแห่งความเปรียบเทียบชัดๆ เหมือนมีเส้นตายที่มองไม่เห็นคอยกดดันว่าต้องมีบ้าน มีรถ มีแฟน มีงานมั่นคง ตอนอายุเท่าไหร่ แต่รู้ไหม ไอ้เส้นตายที่ว่าเนี้ย มันก็แค่ภาพลวงตาที่สังคมสร้างขึ้นมาเอง ลองคิดดูดีๆ นะ ชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันสักหน่อย บางคนปังตั้งแต่ต้น บางคนค่อยๆ ค้นหาตัวเอง แต่ละคนก็มีจังหวะชีวิตที่ไม่เท่ากัน ชีวิตมันไม่ใช่เส้นตรง มันคือศิลปะ อย่าลืมว่าไอ้ความสำเร็จที่เราเห็นในโซเชียล มันก็แค่เศษเสี้ยวของชีวิตเขาเท่านั้น เราไม่เห็นหรอกว่าเขานอนกี่โมง เจอปัญหาอะไรมาบ้าง กว่าจะมีวันนี้ นิยามความสำเร็จใหม่ ถามตัวเองว่า อะไรที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆ อะไรที่จุดไฟในตัวเราได้ พักบ้างก็ได้ ชีวิตมันไม่ใช่วิ่งผลัด แต่มันคือวิ่งมาราธอน มีขึ้นมีลง มีพักเหนื่อยบ้างไม่เห็นเป็นไร กอดความไม่แน่นอน ช่วงที่สับสนนี่แหละ คือช่วงที่เราได้เรียนรู้ตัวเองมากที่สุด ความสับสนคือปุ๋ยของชีวิต หยุดเปรียบเทียบ แล้วมาฉลองให้กับการเดินทางของตัวเองดีกว่า ทุกก้าวที่พลาดคือบทเรียน ทุกการหยุดพักคือการเติมพลัง คุณไม่ได้ตกขบวน คุณแค่สร้างทางของตัวเอง จำไว้ว่าไม่ต้องรีบ ทุกอย่างจะมาในเวลาที่เหมาะสม ปล่อยใจให้สบาย อยู่กับปัจจุบัน แล้วบอกตัวเองว่า ตอนนี้ฉันก็ดีอยู่แล้ว ถ้าคุณชอบสิ่งที่ฟัง แชร์ให้เพื่อนๆ ที่กำลังรู้สึกเหมือนกันฟังหน่อยนะ แล้วเจอกันใหม่